โพสต์ข้อมูลส่วนตัวบนโซเชียลมีเดียเสี่ยงโดนนำข้อมูลไปขายบน dark web คลิปก่อนนะคะ เราได้พูดถึงรูปแบบการรั่วไหลของข้อมูลที่ทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยรั่วไหลลงไปใน dark web วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ที่ถือว่าเสี่ยงต่อทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลย อีกรูปแบบหนึ่งที่ว่านะคะ นั่นก็คือการประมาทของเราเอง หรือที่เรียกว่า accidental leak นั่นเอง ซึ่ง accidental leak นะคะก็จะมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อมูลส่วนตัวลงบนโซเชียลมีเดีย การกดลิงก์แปลกปลอม หรือแม้แต่การเผลอดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่เราไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถทำให้เกิด accidental leak จนนำไปสู่การที่ข้อมูลของเราเนี่ยถูกแฮ็กแล้วก็ถูกโพสต์ขายลงบน dark web ได้เหมือนกัน แล้วแบบนี้เราจะสามารถป้องกันได้ยังไง อันดับแรกนะคะ เราสามารถป้องกันได้ที่ต้นเหตุก่อนเลยก็คือตัวเรานั่นเอง ก็คือเราต้องมีความระมัดระวังในการที่จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเรา ส่วนอย่างที่2นะคะ ก็คือการที่เราใช้เครื่องมือ Dark Web Monitoring อย่าง Personar มาช่วยตรวจจับในการรั่วไหลของข้อมูลบน Dark Web ซึ่งจะบอกว่าเครื่องมือเนี่ยสำคัญกับหลาย ๆ องค์กรมากเลยนะคะ ถ้าถามว่าสำคัญยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะว่าทำไม Personar ถึงสำคัญต่อเราทุกคนแล้วก็หลาย ๆ องค์กร